หยุดห้ามทำแบบนี้กับอาหารรักษาโรคนิ่วเด็ดขาดนะคะ ใครที่เลี้ยงแมวที่กำลังเป็นนิ่วหรือว่าให้ทานอาหารสูตรรักษาโรคนิ่วหรือป้องกันโรคนิ่วอยู่เนี่ยต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ หมอเจอคำถามแบบนี้บ่อยมากค่ะ ให้อาหารรักษาโรคนิ่วหรือว่าป้องกันนิ่วอยู่แล้วจะเอาอาหารอื่นมาผสมได้ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารสูตรที่ใช้รักษาโรคเนี่ยอาจจะมีราคาสูงกว่าอาหารสูตรอื่นนะคะ แต่หมอจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาอาหารอื่นผสมเข้าไปเนี่ยจะทำให้อาหารสูตรรักษาโรคนิ่วไม่สามารถรักษาโรคนิ่วได้อีกต่อไปค่ะ หมอจะอธิบายให้ฟังค่ะว่าทำไม โดยปกติอาหารรักษาโรคนิ่วหรือว่าป้องกันนิ่วเนี่ยเขาจะใช้หลักการของการควบคุมปริมาณแร่ธาตุที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนิ่วค่ะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราต้องการผลในการละลายนิ่วเนี่ยเขาก็จะมีการควบคุมแร่ธาตุชนิดนั้นให้ต่ำมากๆ แล้วก็จะมีการใส่สารที่ช่วยปรับ pH ของปัสสาวะให้ยากต่อการเกิดนิ่วมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเอาอาหารอื่นไปผสม ก็จะทำให้เราควบคุมปริมาณแร่ธาตุแล้วก็ pH ของปัสสาวะไม่ได้อีกต่อไป เท่ากับว่าอาหารรักษาโรคนิ่วที่เราตั้งใจจ่ายเงินซื้อมาให้ลูกกินเพื่อรักษาโรคเนี่ยไม่ได้ประสิทธิภาพอีกต่อไปค่ะ ดังนั้นถ้าใครกำลังทำแบบนี้อยู่ต้องหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ หรือถ้าทำมานานแล้วเนี่ยอาจจะต้องกลับไปตรวจมอนิเตอร์กับคุณหมอดูค่ะ ว่านิ่วหรือตะกอนนิ่วเนี่ยกลับมาอีกหรือเปล่า โรคนิ่วในแมวเนี่ยยังเจอได้เยอะมากๆ ใครมีคนรู้จักเลี้ยงน้องแมวก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เขานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอซีนไว้ด้วย ใครมีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับน้องแมวก็สามารถคอมเมนต์ถามกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอมาตอบให้ค่ะ